สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ใน อำเภอบางสะพานนะครับ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ วันนี้มาอัปเดตแปลงทุเรียนที่ผมได้มาทำการ ปลูกคราวที่แล้ว แล้วก็แก้ปัญหาในเรื่องของสภาพต้นที่มันเหลืองและมันไหม้นะครับ ก็จะมาอัปเดตให้พวกเราได้ดูอีกครั้งหนึ่งว่าการปลูกในรูปแบบที่เราปลูกที่ภาคใต้เนี่ย สภาพต้นหลังจากที่ปลูกไปแล้ว 1-2 เดือน อาการเป็นยังไง ส่วนต้นที่เราแก้ปัญหาที่ใบเหลืองใบไหม้เป็นยังไง ตามผมไปดูครับผม หลังจากคราวที่แล้วที่ อาการต้นมันใบไหม้ใบเหลืองแล้วก็ไม่แตกยอดด้วย แล้วก็ดินแฉะด้วยครับ ซึ่งตอนนี้ล่าสุดผ่านไปประมาณ 2 เดือนหน่อยๆนะครับ ที่ แนะนำให้ พรวนดินนะครับ แล้วก็มีการ เอาชีวภาพของเรามาฉีดพ่นนะครับ แล้วก็ลดด้วย ดูสภาพต้นล่าสุดนะครับเนี่ยครับ อย่างต้นนี้ก็ ไม่เคยแตกยอดเลย แต่ตอนนี้ก็ดีขึ้น แล้วดินตรงนี้มีการเซตตัวที่ดีขึ้นนะครับ คือดินมันเริ่มแห้งแล้ว ยอดมันก็เริ่มมาแบบเนี้ย แล้วก็มาแบบ แทบทุกจุดเลย นะครับ สิ่งที่มันเห็นตอนนี้ก็คือนี่ เยอะมาก แล้วก็อันนี้ต้นที่ผมได้ปลูกไปให้เขาดูนะครับ ที่เขาบอกว่าตายแน่ตายแน่ ปลูกสไตล์นี้ ปลูกที่ภาคใต้เนี่ย ประจวบคีรีขันธ์อำเภอบางสะพาน เดี๋ยวจะให้ดูว่ามันเปลี่ยนแปลงแค่ไหน อันนี้เอามาซ่อมเพิ่มเติม จุดที่เราไม่ได้แก้ครับ นี่คือต้นที่สภาพมันไม่ผ่าน ก็เลยจะซ่อมใหม่ ตรงนี้ผมไม่ได้ปลูกเอาไว้ นะครับ อันนี้คือต้นที่จะมาซ่อมใหม่ อันนี้ต้นที่ผมปลูกไปเมื่อประมาณเดือนกว่าๆที่ผ่านมาที่เคยไลฟ์สดให้พวกเราดู นะครับ สภาพเกิดการแตกยอดแล้วก็ อย่างที่เห็นแต่เรื่องของน้ำยังไม่ได้ปรับแก้นะครับ เนี่ย จากกิ่งดีๆก็กลายเป็นสีม่วงไปแล้ว หลังใบก็จะเริ่มเป็นอีกแล้ว เพราะว่าน้ำเขายังไม่ได้ปรับใหม่ ก็ยังเป็น น้ำที่มีสังสนิมแดงนะครับ เนี่ยเป็นสีม่วงเหมือนเดิม ยังอยู่ แต่ระบบยอดระบบรากไปได้ดี เนี่ยตอนนั้นมันเหลืองแล้วก็ไม่เหลือ ใบเลยเนี่ยครับ เหลืองทั้งต้น อันนี้ก็ยังไม่ตาย อันนี้ที่ปลูกคราวที่แล้ว ส่วนต้นนี้เนี่ยใบเดิมก็จะไหม้แต่ก็มี แทงยอดออกมาใหม่ ยอดเดินมาใหม่ อันนี้เซ็ตชุดใหม่ ใบชุดใหม่ ชุด2ชุด3ถือว่ายังอยู่แล้วก็ยังไปต่อได้ แต่ปัญหาคือดินมันเป็นดินเหนียวด้วยมันแข็งครับ ยังไม่ได้พรวนดินเลย ก็ให้เข้ามางัดแต่ก็ยังไม่ได้งัด อันนี้ที่ผมปลูกเองก็ยังอยู่ ในจำนวน 50 ต้นนะครับ ก็มีตายไปแค่ประมาณ 3 ต้นนะครับ ก็เยอะมียอดเดินปกติ แทงออกมาเยอะด้วย นี่ครับ คือยอดเดิน 2 เดือนแล้วนะ มันก็มาได้หลายชุดแล้ว นี่ครับ ส่วนนี้ก็จะให้ปรุงดินใหม่ มีใบช้ำฉา แต่เราไม่มีขี้วัวอยู่แถวนี้ก็เลยไม่ได้ใส่ อันนี้คือต้นที่จะมาลงใหม่นะครับ ก็คือปรับดินใหม่ ปรุงดินใหม่ก่อน เพราะมันแน่นมันแข็ง สับแทบไม่ลง แต่หลายต้นมากเลยที่ใช้สารปรับปรุงดินลดแต่ก็ไม่รู้ว่าพี่แกดูแลแค่ไหนนะครับ ก็เนี่ย แต่ว่ามันก็มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับ มียอดแตกออกมาค่อนข้างเยอะนะครับ จากเหลืองๆคราวที่แล้ว ก็เริ่มมีระบบรากที่เดินดีขึ้น แต่คิดว่ายังไม่ได้พรวนดินด้วย เพราะยังอยู่ลักษณะแบบเดิม แต่มีการตัดหญ้าถากหญ้า แล้วก็ดินช่วงนี้มันไม่มีฝน มันก็เลยเกิดการแตกเขิบนะครับ เกิดการแตกแบบเนี้ย แตกแบบเนี้ยครับ พอมันแตกเสร็จมันก็จะมีร่องอากาศเกิดขึ้นเนี่ยครับ มีร่องอากาศก็ทำให้ระบบรากหาอาหารได้ดีขึ้น ก็ไม่ได้ต่างอะไรกับการพรวนดิน แต่เพียงแต่ว่าบางจุดมันยังแน่นอยู่ ดูจากใบแล้วเนี่ย อย่างเงี้ยมองทะลุฟ้าได้ สารอาหารเขายังไม่เต็มที่ แบบนี้ครับ มองทะลุฟ้าได้เลย นี่พวกนี้คือบอกให้รู้ว่าสารอาหารมันยังไม่เต็มพิกัดเนี่ยมองไปดูเหมือนคล้ายๆกับถ้ามองทางนี้ด้านนี้มันจะมีเหลืองปะปลายเหมือนคล้ายๆกับเป็นพวกเพลี้ยเล่นงาน แต่จริงๆไม่ใช่ครับนี่ครับ อันนี้คือสภาพของน้ำที่เขาเอาไปใช้นะครับในบึง แล้วก็ที่มันเป็นคราบสนิมแดงๆนั่นครับ เห็นไหมครับ ก็เกิดมาจากส่วนหนึ่งนะครับ ตรงเนี้ยที่เป็นปั๊มนะครับ ปั๊มดูดหัวกะโหลกมันจะจุ่มลงไปข้างล่างนู่น ดินตรงนี้มันจะเป็นดินเหนียวหินแดงนะครับ แล้วก็จะมีเศษนั่นคือกอไผ่ แล้วก็หญ้าตัวนี้หญ้าปล้องนะครับ อันนี้คือเป็นตัวจุดที่ทำให้เกิดคราบของสนิมแดงนะครับ แล้วก็หินด้วย ส่วนพวกนี้มันจะเป็นตัวที่มาช่วยปรับสภาพน้ำให้ดีขึ้นนะครับ เพียงแต่มันหนาเกินไปมันไม่มีออกซิเจน ก็จะทำให้น้ำมีคราบพวกตะกอนพวกอย่างอื่นเยอะ แต่ถ้าเอามาใช้ประโยชน์จะ work มากครับ เพียงแต่อันนู้นมันเป็นตัวต้นเหตุ แต่คราวที่แล้วมาตรงนี้น้ำไม่เยอะขนาดนี้นะครับ หลังจากที่น้ำมันเริ่มมีปริมาณมากขึ้น สนิมแดงมันน้อยลงนะครับ มันก็เลยทำให้คราบเหลือน้อย และสภาพใบก็จะดีขึ้น อย่างฝรั่งเนี่ย ตอนที่มาคราวที่แล้วฝรั่งแทบจะไม่ติดลูกแล้วครับ แล้วก็มีปัญหาในเรื่องของต้นมีคราบเป็น สนิมแดงนะครับ ยอดจะไม่ออก แต่ตอนนี้คือยอดแบบ เยอะมากแล้วก็ลูกติดเยอะมาก แล้วทรงลูกก็สวยนะครับ อันนี้ผลจากการใช้ชีวภาพด้วยนะ เพราะว่าเราได้แนะนำว่าให้เอามาฉีด ฝรั่งด้วยนะครับ มันก็เลยทำให้สภาพดีขึ้นแบบทันตาเลย ชัดเจนครับ